โดยมีการเปิดหลักสูตรนะคะ Everyone Can Code ของทาง Apple ค่ะ เป็นโครงการที่จะสอนเขียนโค้ดฟรีๆให้กับเด็กๆ และวัยรุ่นในสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งโครงการนี้ก็จะช่วยให้เด็กๆ และวัยรุ่นสามารถเข้าร่วม รวมไปถึงสามารถที่จะบูรณาการการเขียนโค้ดเข้ากับกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้นะคะ โดยการเน้นไปอย่างการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งทาง Apple ค่ะก็หวังว่าการร่วมมือในครั้งนี้จะพัฒนาให้ผู้เรียนได้มีโอกาสสร้าง และเรียนรู้พื้นฐานการออกแบบ และพัฒนาแอปพลิเคชันได้ค่ะ โดยโครงการนี้นะคะมีการเปิดตัวใน สิบ พื้นที่ด้วยกันค่ะ ได้แก่พื้นที่แอตแลนตา จอร์เจีย ออสติน เท็กซัส เมโทรดีซี ไมอามี ฟลอริดา เวสต์คันทรี นอร์ทแคลิฟอร์เนีย และรวมไปถึงซิลิคอนวัลเลย์ด้วยนะคะ ซึ่งการเปิดตัวในครั้งนี้เป็นโครงการที่ผ่านการสนับสนุนการศึกษาทางบริษัทที่มีชื่อว่า Community Education Initiative นะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนให้การศึกษามีความเท่าเทียมกันโดยไม่จำกัดเชื้อชาติ เพื่อให้เกิดความยุติธรรมต่อเด็กๆในสังคมค่ะ ซึ่งเดิมทีหลักสูตรนี้นะคะที่มีชื่อว่า Everyone Can Code มีมาหลายปีแล้วค่ะ โดยทางบริษัทก็ได้ทำการพัฒนาหลักสูตรมาเรื่อยๆ ทั้งทางด้านเนื้อหาและช่วงอายุที่เหมาะสมต่อการเข้าเรียน เช่นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ทาง Apple ก็ได้มีการเปิดตัวโปรแกรมนะคะ ชื่อ Everyone Can Code Puzzle ซึ่งมีเป้าหมายในการช่วยให้นักเรียนได้สำรวจแนวคิดต่างๆ และสอนในเรื่องการคิดเกี่ยวกับกลยุทธ์เชิงบวกนะคะ รวมไปถึงเกิดความเข้าใจกับการเขียนโค้ดได้มากขึ้น ว่าการเขียนโค้ดนั้นมีความสำคัญต่อชีวิตเราอย่างไรกันบ้างนะคะ และต่อมาในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ บริษัทก็ได้มีการเปิดตัวโครงการเช่นกันนะคะ เป็นโครงการที่มีชื่อว่า Everyone Can Code Adventure ค่ะ ที่เป็นหลักสูตรต่อยอดนะคะสำหรับคนที่เรียนในหลักสูตรดังกล่าวมาแล้วนะคะ เป็นการสอนเขียนโค้ดขั้นสูงขึ้นมานะคะ โดยณตอนนี้ทาง Apple ค่ะ ได้เห็นความสำคัญของความเท่าเทียมกันในสังคม รวมไปถึงการศึกษาด้วยนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นความร่วมมือกับ บี จี ซี เอ นั่นเองค่ะ